ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิธีเล่นนะครับ เรามาสอนเล่นเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟนะครับ ไปดูกันจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ เข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเนี่ยสามสองหนึ่งไป โอ้โห เราจะแข่งได้ไงเนี่ย โอ้ตายเลยครับ มาเล่นกันอีกทีนะครับ อ้าวหลุด ว่าขอขอโทษครับ เข้าไปเลยครับ เราเขียนแล้วทับ L O G I N ครับ แล้วก็ชื่อของเราครับ ผมชื่อว่า ด็อกเตอร์ M A A M E R ก็ไปครับ ครับ มันจะให้เรา แล้วเราก็เดินไปได้ครับ เห็นไหมครับ คลิกไปเลย สาม มาแล้วครับ โอ้มาแล้วครับ มันแล้ว โอ้ยจะตกแล้ว โอ้ยตกแล้วว่ะ โอ้ยตายแล้วครับ เราก็ขอจบเพียง เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดถูกใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณ ครับ
Try something different.